คุณเคยไหม ที่รู้สึกเหมือนกำลังแบกท้องฟ้าเอาไว้บนบ่าสองข้าง แบกทั้งความหวัง ความคาดหวัง และความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของใครต่อใคร จนกระทั่งมันหนักอึ้งเกินกว่าที่คุณจะรู้สึกได้ถึงลมหายใจของตัวเอง คุณเคยไหม ที่ต้องยืนหยัดเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่ง เป็นหินผาที่ไม่มีวันโค่นล้ม เป็นร่มเงาให้ผู้คนได้พักพิง หลบซ่อนจากแดดฝนที่โหมกระหน่ำในชีวิตของพวกเขา คุณเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ใจเย็น เป็นผู้แก้ปัญหาที่เฉียบขาด เป็นคนที่ใครต่อใครก็มั่นใจว่าจะหันหน้าไปพึ่งพาได้เสมอ ในยามที่โลกของพวกเขากำลังสั่นคลอน ในทุกๆวัน คุณสวมบทบาทนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณยิ้มอย่างเข้มแข็ง พูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ให้กำลังใจด้วยแววตาที่หนักแน่น แม้ในใจจะอ่อนล้าเพียงใด คุณก็พับเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ในลิ้นชักที่ปิดตาย ลึกเข้าไปในก้นบึ้งของจิตใจ เพราะคุณรู้ดีว่า หากคุณแสดงความอ่อนแอออกมา โลกของใครบางคนอาจจะสั่นคลอนยิ่งกว่าเดิม และคุณเองก็ไม่แน่ใจว่า โลกของคุณจะเหลืออะไรให้ยึดเหนี่ยว หากคุณไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งคนนั้น ความเหนื่อยล้านี้ไม่ได้ปรากฏในรูปของกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง หรืออาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แต่มันคือความเหนื่อยล้าที่กัดกินวิญญาณ มันคือความว่างเปล่าที่ก่อตัวขึ้นเงียบๆในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ มันคือเสียงสะท้อนที่ก้องอยู่ในความเงียบงัน ยามที่คุณอยู่คนเดียว เสียงที่ถามว่า แล้วใครล่ะจะดูแลคุณ ใครล่ะจะรับฟังเรื่องราวของคุณบ้าง ใครล่ะจะโอบกอดคุณในยามที่คุณอ่อนแอ คุณมักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่า วันนี้มีอีกหลายชีวิตที่รอการพึ่งพาจากคุณ และนั่นคือภาระที่หนักอึ้งกว่าการแบกก้อนหินใด ๆ เพราะมันคือภาระทางอารมณ์ ภาระทางจิตใจที่ไม่มีใครมองเห็นรอยแผลที่มันทิ้งไว้ คุณเชี่ยวชาญในการซ่อนเร้นความเจ็บปวด คุณเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมบนเวทีชีวิต ในบทบาทของผู้แข็งแกร่งที่ไม่เคยท้อถอย คุณฝึกฝนการกลืนน้ำตา การข่มความสะอื้น การเก็บซ่อนความกลัวและความโดดเดี่ยว ไว้ภายใต้หน้ากากที่ไร้รอยต่อ คุณเห็นตัวเองเป็นเหมือนเขื่อนขนาดใหญ่ ที่คอยกั้นกระแสน้ำเชี่ยวไม่ให้ไหลบ่าท่วมทนหมู่บ้านเบื้องล่าง คุณยืนหยัดอยู่ตรงนั้นอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล น้ำที่ไหลกระทบตัวคุณทุกวัน กัดกร่อนพื้นผิวของคุณไปทีละน้อย แต่คุณก็ต้องรักษารูปทรงของตัวเองไว้ให้ดีที่สุด เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเขื่อนนี้จะไม่มีวันพังทลาย และคุณรู้ดีว่าหากคุณพังลง โลกของใครบางคนอาจถึงคราวล่มสลายจริงๆ และความคิดนั้นมันน่ากลัวเสียยิ่งกว่าความเจ็บปวดใดๆ ที่คุณกำลังแบกรับอยู่ ในบางครั้งความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้า แต่เป็นความรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้กลางทาง เหมือนเป็นยานพาหนะที่ทุกคนใช้เดินทางไปถึงจุดหมายของตัวเอง แล้วก็ถูกจอดทิ้งไว้ข้างถนน โดยไม่มีใครสนใจว่าคุณจะยังขับเคลื่อนต่อไปไหวหรือไม่ คุณให้พลังงาน คุณให้ความหวัง คุณให้ทุกสิ่งที่คุณมี จนกระทั่งคุณไม่เหลืออะไรให้ตัวเองเลยแม้แต่น้อย มันคือความรู้สึกที่อ้างว่างอย่างบอกไม่ถูก เหมือนอยู่กลางทะเลทรายกว้างใหญ่ แต่กลับแกล้งทำเป็นโอเอซิสที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อรอต้อนรับผู้คนที่กระหายและอ่อนล้าเข้ามาพักพิง คุณปรารถนาเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ที่คุณสามารถถอดหน้ากากนั้นออกได้ ปล่อยให้ความอ่อนแอไหลทะลักออกมาเหมือนน้ำตาที่อัดอั้นมานาน แต่คุณก็กลัวเหลือเกิน กลัวว่าหากคุณแสดงความอ่อนแอออกมา จะไม่มีใครเข้าใจ กลัวว่าเขาจะมองคุณเปลี่ยนไป กลัวว่าเขาจะรับไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด กลัวว่าเขาจะจากไป คุณจึงเลือกที่จะเก็บงำมันไว้ เลือกที่จะทนแบกมันไว้เพียงลำพัง เพื่อรักษาสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดเอาไว้ นั่นคือความมั่นคงในสายตาของคนอื่น และที่ยืนในชีวิตของพวกเขา ซึ่งบางครั้งมันก็ดูเหมือนจะเป็นที่ยืนของคุณเองด้วยเช่นกัน คุณเคยไหมที่ต้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความสุขที่แท้จริง แต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากความรับผิดชอบ รอยยิ้มที่สวมทับความอ่อนล้าและเจ็บปวดเอาไว้ จนบางครั้งคุณก็ลืมไปแล้วว่า รอยยิ้มที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร มันเป็นความเหนื่อยล้าที่ฝังลึก จนคุณเริ่มจำไม่ได้ว่าการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องสวมบทบาทนี้เป็นอย่างไร ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณถูกซ่อนไว้ใต้ชั้นของความคาดหวัง และมันหนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณรู้สึกราวกับตัวเองกำลังจะจมดิ่งลงไปในห้วงมหาสมุทรที่ไม่มีก้นบึ้ง
เสียงสะท้อนที่ก้องกังวานอยู่ในส่วนลึกของจิตใจคุณ ไม่ใช่แค่เสียงแห่งความอ้างว้าง แต่เป็นเสียงแห่งการต่อรอง เป็นเสียงที่พยายามจะบอกคุณว่า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอ คุณถูกหล่อหลอมมาให้เชื่อว่า การแสดงความอ่อนแอ คือความล้มเหลว คือการทรยศต่อความเชื่อมั่นที่ผู้อื่นมีให้ มันคือการตอกย้ำความเชื่อที่ว่า คุณต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งเสมอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่บทบาทนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณ กลายเป็นอัตลักษณ์ที่แยกไม่ออก จนคุณเองก็สับสนว่าอะไรคือคุณจริงๆ และอะไรคือบทบาทที่คุณสวมใส่ บ่อยครั้งคุณรู้สึกราวกับว่ามีเสียงเล็กๆ ที่คอยกระซิบซ้ำๆในหัวว่า ถ้าเธอไม่เข้มแข็ง แล้วใครจะอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่เป็นคนที่พึ่งพาได้ แล้วเธอจะมีคุณค่าอะไร เสียงเหล่านี้ก่อร่างสร้างตัวมาจากความกลัวที่ฝังรากลึก ความกลัวที่จะถูกทอดทิ้ง ความกลัวที่จะไม่เป็นที่ต้องการ ความกลัวที่ถูกมองว่าเป็นคนอ่อนแอและไร้ประโยชน์ มันเป็นความกลัวที่บีบรัดหัวใจ จนคุณต้องยอมทนแบกรับทุกสิ่ง เพื่อแลกกับการเป็นที่ยอมรับ เพื่อแลกกับการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่ง ที่คุณเชื่อว่ามันคือชีวิตของคุณ คุณอาจเคยเจอเหตุการณ์ที่ความพยายามจะแสดงความอ่อนแอออกมาเพียงเล็กน้อย กลับถูกมองข้าม ถูกเข้าใจผิด หรือแม้กระทั่งถูกตัดสินว่าอ่อนแอเกินไป ประสบการณ์เหล่านั้นยิ่งตอกย้ำความเชื่อที่ว่า โลกนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับความเปราะบางของคุณ ทุกครั้งที่คุณพยายามเผยอช่องว่างเล็กๆ เพื่อให้แสงสว่างแห่งความเข้าใจส่องเข้ามา คุณกลับเจอแต่กำแพงที่สูงขึ้น หรือความว่างเปล่าที่เย็นชา ทำให้คุณต้องรีบปิดช่องว่างนั้นลงอย่างรวดเร็ว และเสริมสร้างกำแพงแห่งความเข้มแข็งให้หนาแน่นยิ่งกว่าเดิม ความขัดแย้งภายในเกิดขึ้นเมื่อจิตวิญญาณของคุณเริ่มประท้วง ร่างกายของคุณเริ่มส่งสัญญาณอ่อนล้า ทั้งที่ใจก็ยังพยายามจะยืนหยัด คุณรู้สึกเหมือนกำลังฉีกตัวเองออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือคนที่คุณต้องเป็นเพื่อโลกภายนอก อีกส่วนหนึ่งคือคนที่คุณเป็นจริงๆ ในโลกภายใน และส่วนทั้งสองนี้ไม่เคยได้มาบรรจบกัน มันเป็นความเจ็บปวดจากการที่ต้องปฏิเสธตัวเอง ปฏิเสธความต้องการที่แท้จริง ปฏิเสธแม้กระทั่งความเหนื่อยล้าที่แสนจะธรรมดาของมนุษย์คนหนึ่ง คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่ขึงตึงอยู่เหนือเหวน มันเป็นเส้นด้ายที่เปราะบาง แต่คุณก็ต้องรักษาสมดุลอย่างดีที่สุด เพราะคุณรู้ว่าการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงการร่วงหล่นลงไปในความมืดมิดที่คุณกลัวที่สุด และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการร่วงหล่น คือความคิดที่ว่าจะไม่มีใครยื่นมือมาคว้าคุณไว้ เพราะทุกคนเคยเห็นแต่คุณที่ยืนหยัดอยู่บนเส้นด้ายนั้นอย่างมั่นคง ไม่เคยเห็นคุณในยามที่กำลังจะเสียหลัก คุณมักจะค้นหาความหมายในความช่วยเหลือผู้อื่น ค้นหาคุณค่าในสายตาของคนที่พึ่งพาคุณ มันเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ยังมีประโยชน์อยู่ ยังมีที่ว่างอยู่บนโลกใบนี้ แต่คุณลืมไปว่าน้ำหล่อเลี้ยงนั้นมันไหลออกไปข้างเดียว ไหลออกไปให้คนอื่นดื่มกิน จนกระทั่งบ่อน้ำภายในตัวคุณเองเริ่มแห้งขอด คุณให้ความสำคัญกับความสุขของคนรอบข้าง จนมองข้ามความทุกข์ที่สะสมอยู่ในใจของคุณเอง คุณเชื่อว่าการเสียสละคือหนทางเดียวที่จะให้คุณเป็นคนดี และคนดีจะไม่แสดงความอ่อนแอ ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นนั้น รุนแรงยิ่งกว่าการอยู่คนเดียวจริง ๆ เพราะมันคือความโดดเดี่ยวที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย คุณอยู่ท่ามกลางวงล้อมของคนที่คุณรักและคนที่รักคุณ แต่กลับไม่มีใครเข้าถึงส่วนลึกที่สุดของคุณได้ คุณไม่สามารถแบกรับภาระ ไม่สามารถบอกเล่าความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจ คุณเหมือนดาวที่ส่องแสงเจิดจ้าให้ผู้คนบนโลกได้ชื่นชม แต่แท้จริงแล้ว ดาวดวงนั้นก็เผาผลาญเชื้อเพลิงของตัวเองไปเรื่อยๆ อย่างเงียบงัน โดยไม่มีใครรู้ถึงเปลวไฟที่กำลังจะมอดดับภายใน มันเป็นวงจรที่ยากจะหลุดพ้น ยิ่งคุณแข็งแกร่ง คนอื่นก็ยิ่งพึ่งพา ยิ่งคนอื่นพึ่งพา คุณก็ยิ่งรู้สึกต้องเข้มแข็ง และยิ่งต้องเก็บงำความอ่อนแอไว้ลึกขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น กักขังคุณไว้ในบทบาทที่คุณเองก็เริ่มเหนื่อยล้าที่จะแสดง มันคือการสูญเสียตัวเองไปทีละน้อย สูญเสียอิสรภาพในการเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถรู้สึกอ่อนแอและเปราะบางได้ แต่ถ้าหากเราลองมองเข้าไปให้ลึกกว่านั้น ลองสวมมุมมองที่เมตตาต่อตัวเองอีกสักนิด คุณจะพบว่าความเหนื่อยล้านี้ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของคุณเลย แต่มันเกิดจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ หัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนาดี และความรับผิดชอบที่คุณมีต่อผู้คนรอบข้าง คุณไม่ใช่คนที่อ่อนแอ คุณคือคนที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่งบนโลกใบนี้ ที่สามารถแบกรับภาระที่หนักอึ้งขนาดนี้มาได้นานแสนนาน โดยไม่ปริปากบ่นแม้แต่คำเดียว และนั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลย โปรดรู้ไว้เถิดว่า การเป็นมนุษย์นั้นหมายถึงการมีทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนแอในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คือการยอมรับทั้งสองด้าน การแสดงความอ่อนแอออกมาไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว มันคือความกล้าหาญต่างหาก เป็นความกล้าหาญที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ เป็นความกล้าหาญที่จะบอกว่า ฉันก็เหนื่อยเป็น ฉันก็ต้องการการดูแลเช่นกัน โลกของคุณจะไม่ล่มสลาย หากคุณลดกำแพงลงมาบ้าง คนที่รักคุณจริงๆ คนที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริง จะไม่จากไปเพียงเพราะคุณแสดงความอ่อนแอให้พวกเขาเห็น ในทางกลับกัน พวกเขาอาจจะรู้สึกโล่งใจเสียด้วยซ้ำที่ได้เห็นคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึก และมีขีดจำกัดเช่นเดียวกับพวกเขา ความสัมพันธ์ที่แท้จริงก่อกำเนิดขึ้นจากการเข้าใจในความเปราะบางของกันและกัน ไม่ใช่แค่ความเข้มแข็งที่ฉาบฉวย ลองอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างเถิด พักทั้งร่างกายและจิตใจ พักจากบทบาทที่คุณสวมใส่มานานแสนนาน โลกใบนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นวีรบุรุษตลอดเวลา และคุณเองก็ไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกสิ่งไว้เพียงลำพัง การขอความช่วยเหลือไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่มันคือการยอมรับว่าเราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน มันคือการเปิดประตูให้คนอื่นได้แสดงความรักและความห่วงใยในแบบที่พวกเขาอยากจะมอบให้คุณบ้าง บางทีสิ่งที่คุณกลัวที่สุดคือการที่คนอื่นจะผิดหวังในตัวคุณ แต่ลองคิดดูสิว่า การที่คุณต้องทนทรมานอยู่เงียบๆ แบกรับความเจ็บปวดไว้เพียงลำพัง โดยไม่ยอมให้ใครได้เข้ามาช่วยแบ่งเบา มันอาจทำให้คนที่รักคุณจริงๆ รู้สึกผิดหวังในตัวเองมากกว่า ที่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นความเจ็บปวดของคุณได้ และไม่สามารถทำอะไรให้คุณได้เลย จงให้โอกาสพวกเขาได้แสดงความรักและห่วงใยในแบบที่แท้จริงบ้างเถิด ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การล้มลง แต่อยู่ที่การล้มลงแล้วสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้ และบางครั้งการลุกขึ้นมาใหม่นั้นก็ต้องการมือที่ยื่นมาช่วยพยุงบ้าง การอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่มีทั้งวันดีและวันแย่ๆ มีทั้งความสุขและความทุกข์ มีทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนแอ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ที่จะนำคุณกลับมาสู่ความเป็นตัวตนที่สมบูรณ์และแท้จริงของคุณอีกครั้ง จงโอบกอดความเหนื่อยล้าของคุณไว้ จงรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่กัดกินคุณมานาน แล้วบอกกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไร ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันสมควรได้รับการพักผ่อน อนุญาตให้ตัวเองได้หายใจอย่างเต็มปอดอีกครั้ง อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงผืนดินใต้เท้า อนุญาตให้ตัวเองได้เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบกท้องฟ้าเอาไว้บนบ่าเสมอไป คุณมีคุณค่า ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณทำให้คนอื่น แต่เพราะคุณคือคุณ เป็นมนุษย์ที่มีชีวิต มีจิตใจ และสมควรได้รับความรัก ความเข้าใจ และการดูแล เช่นเดียวกับที่คุณมอบให้คนอื่นมาโดยตลอด